นะครับพี่น้อง FC
ความคืบหน้านะคะของคดีนะคะ วันนี้นะคะได้มีการออกมาแจ้งนะคะ จากทางป้าสวนผักแล้วนะคะ ว่ามีการยื่นฎีกาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เราก็เชียร์กันนะคะ ลุ้นๆ กันเนาะ แล้วก็ได้มีการออกมาบอกรายชื่อของทนายอยู่สองท่านนะคะ แต่ว่าอีกหลายๆ ท่านก็คงไม่เปิดตัว ค่ะ
ยังไม่เปิดตัว
เพราะว่าเคยได้ยินว่าทำเป็นทีม ทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็นกลุ่ม เป็นหลายคนมาก เขาเรียกว่าเป็นคณะ เป็นคณะเลยอ่ะ ค่ะ บ่แม่นมาเขานับถือผีฟ้าติ จังว่า ข่อยว่าแม่นผีหมอเหยา ฮู้จักคำว่าผีหมอเหยาบ่ หมอผี หมอ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ ผีฟ้าใช่ หมอผีฟ้าใช่ไหม หรือยังไงอ่ะ
หมอผีฟ้า
บ่แปลก ผลไม้มีแบ่ง ผัวก็ยังแบ่ง ไปขอแบ่งผัวนำเขา
เออ
ฟ้อนรำผีฟ้ามาลำ จะเห็นบ่ตั้ม
เออ เฮ็ดบ่ถืก เพราะเฮ็ดบ่ถืกแนวมันบ่เป็น
การจะบรรณาการโดยการรำถวายหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องเอานางรำที่แต่งตัวอันนี้แน่ เป็นนางรำแบบว่าเป็นตาเบิ่งแน่ แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดเอาผู้เฒ่ามาลำ เทวดา นางฟ้า หรือผีอิหยังอิหยังก็ซ่างอ่ะ แต่คนก็ยังบ่อยากเบิ่งเนาะ ใช่ไหม
แม่นแล้วเนาะ ยอมเลยบัดนี้เนาะ
หึ
เออ เฮ็ดแนวบ่แนวเนาะ
อยากนอนบ่
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนบัดนี้ ฮะ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน พ่อแม่ก็บ่ไปบัดนี้ พ่อแม่บ่ไปนี่มันจั่งใดอยู่ได้ครับพี่น้อง FC เออ
มันต้องถาม
เห็นคนอื่น เห็นคนอื่นเป็นแม่เนาะ ตายแล้วทีนี้
มันก็ต้องถามอันนี้ ถามผู้เฒ่าผู้แก่ ถามพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ในการเฮ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลเจ้าของอะนะ เรื่องการขึ้นบ้านใหม่หรือตั้งทรงตั้งศาลไอ้พวกเนี้ย ก็มันบ่มีพ่อมีแม่แล้วมันตัดหมดแล้วเนาะ
แม่น
จั่งสิให้ว่าให้ปรึกษาไผล่ะ
เออ
เออ
ไม่รู้จะปรึกษาใครแล้วทีนี้
สิล่ะ คนลืมอันนี้ ลืมรากเหง้า ลืมรากเหง้า ลืมเชื้อสายเจ้าของ
แม่น
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งตัดขาด ตัดขาดตระกูลเจ้าของ รากเหง้าเจ้าของ พี่น้อง ญาติพี่น้อง อุ้ย
แม่น
คนส่ำใดจั่งสิเป็นจั่งซั่นเอา
แม่น
ถ้าคนเราอ่ะ <coughs> มีสายเลือดเดียวกันนะ หนักนิดเบาหน่อยหรือว่าอะไรอ่ะมันไม่ถึงขั้นกับตัดขาดกันขนาดนี้หรอกคันมันบ่อีหลีมันบ่ผลึก
ใช่
แสดงว่าอีนี่พิลึก ผลึกผลึกผลือผลึกคืออะไรวะ
เกินไปแล้ว
คือเกินไปอีนี่มันเกินไปไง <laughs> ภาษา ผลึกผลึกผลือนะแม่ โพดโพนะแม่
ใช่
อืม
ว้ายเนาะเงินมันคมยิ่งกว่าดาษเนาะมันตัดขาดแม้กระทั่งญาติพี่น้องหมดแล้ว
เออ
ขนาดพ่อแม่แม่งตัดเนาะ ชั่วซำใดจะว่า
ตั้งศาลเหมือนคน อนาถาเหมือนคนไม่มีญาติเลยดู ห่อเหี่ยวไม่สดชื่นเลย
แบบว่ามันบ่มีผู้ ไปตุ้มไปห่อแหมมันบ่มี
ไปบ่มี คนไปหุบตุ่มไปโฮมมันแหม่
ญาติพี่น้องไปนี่แหมบ่พี่น้องมันบ่ได้ไปแบบว่ามัน เหมือนว่าเหมือนตัวคนเดียวเข้าใจไหมพี่แล้วก็คนในหมู่บ้าน
ก็เจ้าของบ่เอาเองได้ล่ะ
แล้วก็คนในหมู่บ้านด้วยพี่เขาจะสังเกตได้พี่นี่
อืม
อ๋อเอาเรียบร้อย
นั่น แล้ว
เอาสวัสดีทุกคนเนาะ รำให้ผีฟ้าบ่โอ้รำถวายผีเนาะ
อืม
เลี้ยงผีบ่ อะไรนะมันเขาเรียกว่าอะไรนี่เหมือนอะไรนะเขาเรียกว่า ธรรมะกับอธรรมบ่เมื่ออธรรมไปจังซันบ่
แบบใด
แบบว่า แบบเลี้ยงผีแบบนี้นะ
คุณใส
แบบว่าส่วนมากเขาจะถือพระธรรมเนี่ยเนาะถือ
เขาเรียกว่าธรรมคุณกับ
พุทธคุณบ่พระธรรมคุณบ่เขาเรียกยังไง
บอกับ อะ
เราก็เรียกไม่ออก
อะไรวะ พ่อเว้าอยู่นะ
เสียงหายเสียงหายแบบว่า
เสียงเป็นคือหมู่บ้านนี่
เสียงหายมันก็เป็นแบบเหมือนวานนี่แหละนะ มันร้อนนะครับพี่น้อง FC มันร้อนนะ
เดี๋ยวนะ
มันร้อนโทรศัพท์ก็ลงเองนะครับพี่น้อง FC นะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคน ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ เอาก็รอดูรอลุ้นรอดูรอลุ้น
เอา บาทตอนนี้ เอาบัตรตอนนี้ ได้ยินหรือยัง
เสียงหายใช่ไหม
พี่บวยเสียงดังหรือยังเดี๋ยวฟังมาก่อน
เสียงดังมากใช่ไหม
ฮัลโหล
เสียงดังมากใช่ไหมครับ <laughs> ไม่มีเสียง
เอา บ่ได้
อ๋อ
เอาไหม
โอ้ยเป็นอะไรโทรศัพท์
มาหรือยัง ไม่มี
เออมันเลิกไปเองค่ะมันร้อนครับมันร้อนนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ได้ดอกมันร้อน
ฮัลโหล บ่ได้ อันนี้มันจบ
นะครับพี่น้อง FC นะ
เอาว่าไปให้จบ
เพราะว่า
ค่ะช่องสองผัวเมียนะชัดเหมือนเดิม
เพราะว่าผีฟ้านี่มันนั่นไหนครับพี่น้อง FC นะ เออ อันนี้
มันเป็นศาสตร์ของไสยศาสตร์นะ
ใช่เพราะศาสตร์ไสยศาสตร์ แต่ทางธรรมะหรือทางศาสนาเนี่ยเขาไม่ได้อันนั้นนะ กับเรื่องนี้นะ เออน็อกไม่มีเสียงใช่ไหม โอ้ครับผม น็อกไม่มีเสียง เอาเราก็รอดูรอดูรอลุ้นนะครับพี่น้อง FC การที่ไม่มีญาติไม่มีพี่น้องนี่มันดูกระไรอยู่นะพี่น้อง FC นะ เหมือนคนไม่มีพี่ไม่มีน้องเนี่ยโอ้โหตัวคนเดียวนี่มัน เอาคนอื่น เอาคนอื่นเป็นพ่อแม่เอาคนอื่นเป็นครูบาอาจารย์ทีนี้ <coughs> เขาสิเว้าเลยเนาะเอ้าพ่อแม่อีนี่ไปไสวะ เออ พ่อ <coughs> แม่อีนี่ไปไสคือบ่มาเนาะบ่มีมันบ่มีพ่อบ่มีแม่บอกคือบ่มานะเอาพี่น้องมันเด้แบบนี้นะเขาก็จะเว้าจังซั่นแหละ เขาก็สิคิดไปล่ะบัดนี้เนาะโอ้สัมพ่อเนาะยังบ่มีพี่ยังบ่มีน้องบ่มี นั่นบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะเป็นจังซี่แล้วเขาก็สิคิดล่ะคนน่ะ จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง เป็นแบบนั้น นะครับ เอายังไง ก็รอดูนะครับนะ <laughs> รอดูรอลุ้นเอา นะครับ